ส่วนอยู่ทางด้านฐานที่2นะครับนี่คือเสือร้ายนะครับ เขยวังหินนะครับเสือสั่งฟ้าเขยวังหินนะครับ กำลังติดตั้งบั้งไฟบนฐาน ที่2นะครับ พี่เลี้ยงนั้น กำลังประคบประงมแหละครับ
มัน ไปฝึกวิทยายุทธมาใหม่แล้วไปเขาเรียนต้านขึ้นเดียวกลับมา ได้วิทยายุทธไหม
เสือสั่งฟ้าเขยวังหิน ช่างตั้ม
ผมยาก
เอาละครับมาฮอดแล้วนะครับสำหรับเขยวังหินนะครับเลขกำกับนั่น330ลากถึง370นะครับ30 70ปลาย300นะครับ ฐานที่2แล้วครับ เอามารุ่นแล้วก็มาเชียร์ ติดตามหางบั้งไฟหางนี้ครับ เขยวังหินนะครับ ช่างตั้มช่างตั้มนะครับ30 70ครับสำหรับเขยวังหินครับ นาทีระทึกใจของเขยวังหินครับ30 70นั่นคือเลขกำกับนะครับ ชิง รางวัลรวมหน้าฐานนะครับ130,000นะครับบางนี้นะครับไปกับนะครับ130,000นะ
การตลาด ต้องท่าน ลุกซาซา ตกใจแรงหลาย
เขยวังหินนะครับเขยวังหิน
วันตรงโชคดี3 2 ไป
โอ้โห ดุดันดุดันเลยครับทะลุเมฆเข้าไปเลยโอ้โหเขยวังหินเลยครับ ขนาดลมแบบรุนแรงนะครับยังสปีดโตแล้วก็ทะยานเข้าไปในก้อนเมฆได้นะครับเอารุ่นครับรุ่นกันนะครับลำโตถือว่าดุดันมากๆนะครับ เอาละครับรุ่นนะครับกับทีมงานของเขยวังหินแล้วครับ ทีมงานกับรุ่นกันอยู่หันแล้วครับ
กับอุปกรณ์เกี่ยวข้อง
เอารุ่นกันไปก่อนครับกับเขยวังหินนะครับ
กับ
ช่างตั้มนี่รุ่นนักแล้วครับ
กับ
ครับชัดเจนแล้วนะครับสำหรับเขยวังหินนะครับ ช่างตั้มก็รุ่นนักแล้วครับ
เอาเลย
รุ่นคักอยู่นี่นะครับ ทีมงานของเขยวังหินนะครับช่างตั้มครับ
มาอยู่
เบาอยู่ครับเบาอยู่ รุ่นเลข400นะครับ เขยวังหินนะครับ
ดูเลข90จะหา400
โอ้เราไปไม่สูงไปแล้ว
จะออก
ยังอีกเหลือหลายอยู่นะครับยังเหลือหลายอยู่ เอารุ่นกันไปครับกับทีมงานของเขยวังหินแหละครับ
ที่ออกทางบุญรอดที่งาม ไหลออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาเอง เพราะว่า